วันนี้จะมาใส่ ถังดักไอนะครับ สั่งถัง ปึ๊บ ยังหาที่ใส่ไม่ได้ มันจะไว้ตรงไหนรกมัน
แต่เกียร์ใช้ที่เราจะทำคลิป
นี่ครับ
เดี๋ยวออกไปอ่ะ
สี่ร้อยบาท ร้านขายนี่นะเปิดเปิดเปิดเนี่ย เปิดหัวข้างบนเนี่ย เราจะไปหาที่ไว้กันครับยังไม่รู้ไว้ตรงไหน นี่ กองดักไอยี่สิบบาท นี่ต้อง
เอามึงขายไปแล้วเหรอ
ซื้อ สกอตไบรท์ ใส่เข้าไปด้วยนะครับสูตรสูตรสูตร
ไหนเนี่ย
ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไขเปิดฝาก่อน
ของ
ข้างในมันโล่งนะ มันมีประเก็นด้วยนะ ยังหาที่ใส่ไม่ได้นี่ข้างในมันโล่งมีประเก็นนี่เรายัดสกอตไบรท์ไปด้วย ทำให้มันฟูๆหน่อย ฉีกๆให้มันฟูๆ
นี่ฝาเครื่องไม่เหมือนเป็นใจเลย
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปโอเคแค่นั้นแหละเอาให้มันเต็มเต็ม เอาละปิดฝาเลย สูตรสูตร สูตรผีบอก
ฝาเครื่องไม่งอย่างเน่าเลยสายไม่ขึ้น
การเออตอนนี้หยุดนะ เครื่องสามพันไอมันเยอะมันรถสิบปีอะ
ไม่ไม่ใครไม่ใส่ไฟให้มึงเลย
ว่าไม่ไม่รู้อ่ะ เขามันไม่ดีแล้วมั้งเขาเลยไม่ใส่มาให้
เออ
ไม่ต้องใช้ก็ได้มึง เอาไปให้
น่ะ มันก็ใส่มาให้เลยนะ
อืม
ไม่ใช่มันจะได้ดักจับไอหน่อยไงใช่ไหมล่ะเขาไปอยู่มันมีกระปุกโล่งๆเฉยๆไงมันก็จับเลยแต่ว่ามันก็
ก็แค่ไอออกมา
อืม
น้ำมันเครื่องไม่ต้องออก
อันนี้ก็กั้นหน่อยนะ
มันดักน้ำมันเครื่องนะไม่ได้ดักไอ
ไอไอเนี่ยมันจะไปเกาะมันจะ
ก่อที่
ตัวไออะ
ถังนะก่อที่ถังนะ
ไอไอก็ขาวนั่นแหละเออนั่นแหละ
ไอขาวอะนะมันไม่ได้ควันไง เป็นไอ
มันเป็นควันไอไอน้ำมันเครื่อง ไหนนั่นเลยนะ ขันขันปอนปะเนี่ยสี่ตัวยัง
กี่ตัวละแค่นี้ยังไม่ได้ขาย
เออนั่นจะไม่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวมาหาที่ใส่มัน ท่านี้ นี่ทางนั่งไอ ใครไม่มองก็ ติดท่านี้ นี่ บ้าไปแล้ว เราต้องรอเหล็กก่อน อึ๊บ มันอยู่ท่านี้ โอเคนึง
เดี๋ยวมันใช้ก็ได้แบบ ใช้มือออกเลย เลยเลยมัน
ยาวไป มันงอเยอะไปหน่อย
ซัดไปเลย
จะหักไหมเนี่ย
มันมีตั้ง เดี๋ยวเมื่อกี้มาจับฝั่งนั้นจับมือ จับได้น็อตเบอร์เล็กมา
จะได้หรือไม่
เอ้ยนี่ไปไหนหมดตรงตรงแจไข
แบบนึงนะ
ก็แก๊กอ่ะ
อืม
นี่เลย อืม เอาเลย
มันอ่อนไว้เนี่ย
ปึกเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองตัวนี้ ใครเอาก่อน
เอาฝั่งเนี่ยเข้าไปนะฝั่งบนบนหลุมอ่ะ ได้ปะบีบได้ปะฝั่ง
นี่ปกติปล่อยปล่อยสายทิ้งนะครับ ปล่อยทิ้งเฉยๆอันนี้เวลาแบบ ดอดแล้วมันควันมันเยอะ
แต่น็อตมันเป็นสั่ง
นี่
อุ้ยยาวบึ้ดเลย
เอาตัวนั้นเข้าไป
นี่ครับสายไอระบาย นี่ เยอะ
นี่ของเดียว
เยอะเหมือนดูได้สักอย่าง ใช่อาจารย์ โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำเกลียวจับไว้ใหม่จับไว้เหมือนเดิมนะ
เราทำท่าของมัน จะอยู่ท่านี้ ได้ท่านี้ ซื้อมาได้ครับสี่ร้อยบาท Lazada วัยรุ่น Lazada
จับด้วย ไม่ได้กดกดเข้าไปได้บ้าง
พูดนี่ดีพูดเก่งๆหน่อย
เขาจะเบื่อเนี่ย อืม โยกโยกอยู่นะเนี่ย เราเอาหนวดเอาเหล็กรูมารั้งรัดใต้นี้อันหนึ่งนะ
อันนี้น่าเปลี่ยนเป็นหกเหลี่ยมนะ
อืม
นั่นเลยนะ
ไว้แน่นๆก่อน นี่นะครับ
ปิด
อันนี้ยังไม่ได้ไขแน่น เราลองดูสาย ปึ๊บ โอ้โหแถมสายมาให้แค่นี้ พอพออยู่พออยู่
พอดีเลย
แกะนี่ออกก่อน
นะ
ทำไมมันรูมันคนละอย่างกันเลยรูมันเล็กเหลือเกิน
อ่า
เสียบอันนี้ไม่ได้เลย
น้องต้องหมุนต้องถึงไม่ติด
มันต้องลนด้วยนะแต่ว่า
ได้
เล็กแล้วมันจะออกดีเหรอ มันจะอั้นป่ะ ดูดู
เอออัน
อยู่แค่นี้เหรอ
มันจะอั้นไหม
ติดมันติด มันติดเลยนะ
ไม่ได้แข็งไอ้หนีบเลย
ใช่ มันกลมเกลียวมันเสียแล้ว มันไม่ขัดอยู่
หัวมัน ไม่ดีแหละ เก็บตรงนั้น
เกลียวเหล็กนั้นดีนะเล่นปึ๊บ
สายมันโอ้โหหักเลยเนี่ยไม่ได้ว่ะ
ตึงเกินไม่ได้ดุน
สายแก๊สเนี่ยมันจะหัก เดี๋ยว มีสายนี่กับนี่ไหม ปึ๊บ
ถ้าถ้าถ้าใส่แก๊สใหญ่ได้พอดีเลย
ไม่มีเลยวะ ต้องไปซื้อสายเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อสายก่อนนะครับ สายมันเล็กไป ใส่ไม่ได้ เราจะไปดูตลาด ตอนนี้มันจะนาบ้านผม ไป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  จะลองใส่ถังดักไอดูว่ามันจะน้อยลงหรือเปล่า จอดติดไฟแดงนี่เหมือนรถเครื่องหลวม เพราะว่าผมปล่อยทิ้งไม่ได้ดูดเข้ากอง นี่ครับได้แล้วครับสายแก๊สอันนี้เป็นสายที่เขาแถมมาให้ ดูดู ดูครับ อือ
ถูกต้องเลยค่ะคุณ
นี่ นี่ผมไปซื้อมา อันนี้จะซื้อมาใหม่ สองเมตร
มีค่ะคำซ่อนเนี่ยยังไม่ได้เฉลยหน้าไทยนะลืมบอกไปเฉลยหลังไมค์ค่ะ
อันนี้มันแข็งครับเนี่ย ร้อยยี่สิบบาทเมตรหกสิบ จะพอดีหรือเปล่าไปครับเดี๋ยวกลับไปใส่กัน
อ๋อยังไม่ใช่อันนี้ค่ะคุณเสริมสุขจะเชื่อมโยงกับคำแรกแล้วก็คำที่สองหรือคำแรกๆของคุณในเกมจะทวนให้ฟังอีกครั้งค่ะ
ไปไป กลับไปใส่กัน
ค่ะค่ะ ขอบคุณ
เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านผมจะให้ดูนะครับว่า เนี่ยเวลาเครื่องมันร้อนไอระบายมันเยอะแค่ไหน
เกี่ยว
เครื่องสามพัน
ทั้งหมด
พันเก้าไม่รู้เป็นหรือเปล่า
แต่ว่าอาจจะต้องพยายามเชื่อมให้ตรงกับคำแรกๆของคุณในเกมมากขึ้นซึ่งคำแรกๆที่เฉลยไปแล้วเนี่ยก็จะมีคำว่า crab หรือว่า crab ที่แปลว่า bizarre นั่นเองแล้วก็คำว่า cancer นั่นเองค่ะและคำที่เพิ่งเฉลยไป ถูกต้องเลยค่ะคุณบัญชา ใช่ อย่างที่บอกไปมีหลายความหมายเหมือนกันค่ะ
ของคุณยอนกับคุณชายไทยนะครับที่ส่งคำตอบตรงคำมามาที่ส่งมานานแล้วล่ะนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง รวมถึงคุณพรชัยก็ถูกต้องเช่นเดียวกัน มาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับตอนนี้
And
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอีกทีนะ ถึงบ้านแล้วครับ
utility ภาพมากมาย
เดี๋ยวจะพาลงไปดู
ขณะที่
ไอระบายมันเยอะแค่ไหนสองพันยี่สิบ
เป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ก็มีพื้นที่
จะเห็นไหม นี่ครับ ออกเหมือนรถเก่า อันเก่าออกก่อนเมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วควันท่วมเลยครับรถเก่า เออสายเก่า ออกมา ก็ อะไรวะเนี่ย หักโป๊ะ
อันนี้ ถัง ดักไอระบายยี่ห้ออะไรครับ
พอถอดไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหลือคนมันเหลือทำไมอ่ะ
เจ้าของมันรวยเนี่ยคนทำมันรวยอ่ะ
เดี๋ยวจะมาด่านะ
แล้วดราม่า
อืม
พอดีเป๊ะ
ผมใส่ต้องใส่ฝอยวันนี้ด้วยนะครับ มันเป็นสูตร สูตรอะไรไม่รู้
จริงเปล่า
ดูดูเหมือนรถมีแรง เมื่อกี้กลับมาจากตลาดถ่ายให้ดูแล้วถังระบายมันออกแค่นี้ นี่นะว่ามันคิดอะไรนะ นี่มันร้อน ไม่ออกเลย เออไปดักจับไว้
เอาอยู่
นี่จะ นะครับ
โอเค
ถังดักไอ
เลี้ยวเลยสีนี้
นี่ไง
นี่สี
แหกเลยได้เลือด
สีอื่นนี้ก็ สีน้ำเงินใน
มีสีน้ำเงินสีสีเงินเลือดสีทอง
สีเงินก็เข้า มันเข้ากับสีเงินนะ แดง
เราจะไปดูไอนะว่ามันออกแค่ไหนตอนเมื่อกี้ตอนมาให้ดูนะครับเยอะ โอ้ยแทบไม่เห็นเลยครับ
ได้เลย
นิดเดียว เครื่องก็ยังร้อนอยู่นะเพราะผมเพิ่งจะมาจอด เครื่องก็ยังโอเคยังไม่ลง โอเค ได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวมีอะไรมาใส่แล้วจะมาใส่ให้ดูใหม่ ไม่